สวัสดีค่ะนักเรียน เรายังอยู่ในหัวข้อบทที่สามเรื่องทศพิธราชธรรมอยู่นะคะ ซึ่งในตอนที่หนึ่งนั้นครูพูดถึงไปแล้วห้าข้อนะคะ ธรรมะเรื่องของทาน ศีล ปริจาคะ อ่า แล้วก็มัทวะ และก็ อ่า อาสวะ พูดไปแล้วห้าหัวข้อนะคะ อ่า ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาพูดอีกห้าหัวข้อตามนิทานที่เราได้เขียนมานะคะ อ่า มีหัวข้ออะไรบ้างนะคะ หัวข้อที่หนึ่งเป็นเรื่องของความเพียรนะ เรื่องของความเพียรนะคะ อ่า ตบะนะคะ หัวข้อที่สองเป็นเรื่องของอโกธะความไม่โกรธนะคะ หัวข้อที่สามเป็นเรื่องของอะไรคะ อ่า ตบะการไม่เบียดเบียนผู้อื่นนะคะ อ่า หัวข้อที่สี่เราจะพูดถึงเรื่องขันตินะคะ ขันติหมายถึงความอดทนเพียรพยายาม และสุดท้าย และสุดท้ายเราจะพูดถึงเรื่องอวิโรธนะนะคะ อ่า เป็นธรรมะการไม่ประพฤติผิดในธรรมนะคะ อ่า เดี๋ยวจะสลับไปที่ธรรมะที่เตรียมไว้ใน PowerPoint เลยนะคะ อ่า เรื่องที่หนึ่งนะคะ อันนี้นักเรียนเขียนมานะ ครูจะเล่าไว้ตามที่นักเรียนเขียนนะคะ แล้วก็ปรับแต่งนิดหน่อยนะ นิทานเรื่องความเพียรนะคะ ความเพียรเปลี่ยนกิเลส หรือหัวข้อ อาธรรมะตบะนั่นเองนะคะ อ่า ความเพียรนะ อ่า ในเรื่องนี้นะคะ อ่า มาอีกแล้ว หน้าโรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะ เป็นช่วงสอบนะ นักเรียนก็ต่างพากันจับกลุ่มติวหนังสือกันนะคะ อ่า รวมถึงกลุ่มนี้ด้วยนะคะ อ่า รู้สึกว่ากลุ่มนี้นี่จะมีชื่อนะคะ ครูจะดูว่ามีชื่ออะไรบ้างนะคะ น่าจะมีชื่อของอะไรคะ อ่า ชมพู่ นัตตี้ แล้วก็ไมค์นะคะ มีสามคนนะ ก็ชวนกันไป อ่า เราไปอ่านหนังสือกันเถอะนะคะ น้องนัตตี้ก็บอกไปอ่านที่ไหนดีล่ะ ไปห้องสมุดนะสินะคะ งั้นเดี๋ยวบอกไมค์รีบตามมานะคะ อ่า ห้องสมุดนะคะ ก็ถ้าเป็นวิทยาลัยเราก็เป็นห้องสมุดวิทยาลัยเทคนิคพะเยานะคะ ซึ่งครูมนัสนันท์เป็นหัวหน้างานห้องสมุดนั่นเองนะคะ ในห้องสมุดของวิทยาลัยเทคนิคพะเยาก็จะมี อ่า Wi-Fi เปิดให้นักเรียนได้ศึกษาค้นคว้านะคะ มีทั้งหนังสือแล้วก็ Wi-Fi นะคะ เราสามารถไปใช้บริการนั่งเรียนออนไลน์ได้เลยนะคะ อ่าไมค์บอกจ้าเดี๋ยวตามไปนะนะคะแล้วก็มีอะไรคะนี่นะคะเป็นเส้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 นแล้วหายเข้าไปในโทรศัพท์อ๋อนี่เป็นคลื่นสัญญาณโทรศัพท์ นั่นเองนะคะ อ่าเวลาผ่านไปหนึ่งชั่วโมงชมพู่และนัตตี้ก็อ่านหนังสือกันในห้องสมุดแต่ว่านายอ่าไมค์ยังไม่มาเลยนะคะ อุ้ยเด็กสมัยนี้ทำไมน่ารักนะคะตาบ้องแบ๊วมาก อ๋อมาแล้วจ้านะคะไมค์มาแล้วนะคะอ่าชมพู่บอกมาแล้วเหรอเรารอตั้งนาน พวกเราสรุปเป็นเลคเชอร์ให้แล้วนะนะคะ ขอบใจมากนะเรารีบเราจะรีบกลับไปอ่านเลยอ้าว ไม่ไม่มาอ่านหนังสือนะคะแต่มาเอาเลคเชอร์จากเพื่อนไป อ่ะเอาไปแล้วตั้งใจอ่านด้วยนะ นะคะเพื่อนก็เป็นห่วง เออเลิกเรียนแล้วพวกเราจะไปติวที่บ้านของชมพู่ต่อนะคะโอ้ยทำไมเด็กนักเรียนทำไมเป็น เด็กเรียนกันอย่างนี้นะ โอ้ดีมากเลยเออพวกเราไป พวกเธอไปกันเถอะอันนี้คงจะชื่อไม้นะคะไปกันเถอะฉันมีธุระต้องรีบกลับบ้านก่อน พรุ่งนี้เจอกันนะ นะคะ เอ๊ะทำไมไมถึงหลีกเลี่ยงบ่อยๆบ่อยชอบอยู่คนเดียว นะคะนี่เลยเนี่ยเป็นลูกฮิตของเด็กสมัยนี้นะคะก็คือเรื่องของโทรศัพท์มือถือนะคะปัจจุบันนี้มีเยอะแยะมากมายเกลื่อนแต่นักเรียนเนี่ย นะคะชอบเอาไปใช้ เรื่องของแชทหากันนะคะโอ้คิดถึงจังเลยนะคะคิดถึงเหมือนกันครับโอ้ยหวานแหววนะคะทั้งวันแชทกันทั้งวัน เนาะไม่สนใจการเรียน นะอ้าวทีนี้วันสอบมาแล้ว นะดูหน้าครูสินะคะหน้าครูนี่โหดนิดนึง เริ่มทำข้อสอบกันเลยค่ะ ติ้งติ้งติ้งนะคะครูก็ให้ทำข้อสอบ ผลการสอบออกมาแล้วเราไปดูคะแนนสอบกันเถอะนะคะเพื่อนๆก็ชวนกันไป นี่ชมพู่เก้าสิบหกโอ้โหเก่งนะนัตตี้แปดสิบแปด นักเรียน A นักเรียน B อะไรก็ว่าไปเลี้ยงกันลงมา สุดท้าย อืมนักเรียนชื่อไม้ได้สามสิบสอง ตกนะคะเพราะว่าเขาบอกห้าสิบผ่านใช่ไหม อ๋อทำไมไม้ไม่ผ่านนะ ข้อสอบออกตามที่พวกเราสรุปให้เลยทำไมล่ะนะคะ เอ่อ ไปถามไม้สินะไม้บอกจริงๆแล้วฉันไม่ได้อ่านหนังสือหรอกฉันแชทกับแฟนอยู่อ่ะจนลืมเวลาอ่านหนังสือไปเลยอ่ะ นะคะฉันขอโทษนะไม่ได้ทำตามที่รับปากกับพวกเธอไว้ นี่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะเรียนนะคะเรียนมาเรียนหนังสือเนี่ยนะคะอยู่ปวสหนึ่งปวสสองกันแล้ว เรียนแค่สองปีนะเรียนอย่าไปติดแฟนให้มากนะคะอ่าแบ่งเวลา อ่าให้ถูกนะคะเวลาไหนควรจะคุยเวลาไหนควรจะเรียน อ่านี่บอกว่าครั้งต่อไปเธอต้องแบ่งเวลาให้ดีนะนะคะเพื่อนๆก็เป็นห่วงใช่ไหม อ่า แต่ว่าก็เหมือนเดิม นะคะนี่ขนาดประกบซ้ายขวา เด็กหญิงใหม่ก็เล่นโทรศัพท์อยู่ตลอดเวลา เพื่อนบอกวางโทรศัพท์ก่อนได้ไหม อ่านหนังสือสอบก่อนนะ ไม่สนนะคะ อ้าวอยู่ๆนะคะไมค์ก็เปลี่ยนใจว่าโอเค ฉันจะอ่านหนังสือแล้วนะ นะคะเปลี่ยนใจง่ายมาก ก็ธรรมดาเนาะเป็นนิทานนะคะ <laughs> อ้าวตั้งใจอ่านหนังสือแล้วหลังสอบ ข้อสอบออกมาตรงกับที่อ่านเลย เพื่อนก็บอกว่าเห็นไหมล่ะถ้าเธอตั้งใจก็ทำได้ นะคะได้คะแนนเท่าไหร่คะอ๋อขึ้นมาเป็นอันดับสามนะคะได้เจ็ดสิบห้าเห็นไหมคะ อ๋อฉันสอบผ่านแล้วดีใจจังเลย นี่แหละที่เรารู้จักความเพียรพยายามรู้จักหักห้ามใจ จากกิเลสสิ่งยั่วยุทั้งหลายส่งผลให้เราสำเร็จได้ นะคะนัตตี้ก็ถือโอกาสสอนธรรมะซะเลยนะคะธรรมะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของอะไรคะ ธรรมะเรื่องของ ตบะความเพียรพยายามนะคะ บอกว่ามนุษย์เราเนี่ยมีสมองเท่ากันนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะ สามารถพัฒนาศักยภาพของตัวเองได้หรือไม่นะคะอันนี้ก็คณะผู้จัดทำนะ นิทานธรรมะเรื่องต่อไปเรื่องอักโกทะความไม่โกรธนะคะ ซึ่งตัวละครก็หน้าตาก็น่ารักน่ารักนักเรียนดูหน้าตาเนี่ยไม่โกรธเลยนะคะดูหน้าตา อ่า <laughs> ตัวละครเอก อ่า เด็กน้อยคนหนึ่งโอ้หน้าแก่มากเลย เด็กน้อยคนหนึ่งแสดงสีหน้าไม่ค่อยดีเวลาโกรธก็จะด่า จะว่าคนอื่นพอหายโกรธมักจะขอโทษทันที เอ๊ยยังไงเนี่ยนะคะปากไม่ดีว่างั้น <laughs> และวันหนึ่งพ่อของเขาก็ให้ตะปูกับเขาไปถุงหนึ่งนะคะแล้วบอกกับเขาว่าทุกครั้งที่รู้สึกโมโห หรือโกรธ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 ใครมาให้ไปตอกตะปูหนึ่งตัวเข้าที่รั้วหลังบ้าน นะดูหน้าแล้วพ่อก็น่าโกรธโกรธนะลูกก็น่าโกรธด้วยนะ อ่าอ้าวนี่มาจากไหน อ้าวไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะวันแรกผ่านไปเด็กน้อยคนนั้นตอกตะปูเข้าไปที่รั้ว ถึงหลายตัวแล้วค่อยๆลดจำนวนลงเรื่อยๆอ๋อเขาว่าอย่างนี้หมายความว่าเอาโกรธก็ถ้าโกรธหนึ่งครั้งก็ตะปูตอกไปหนึ่ง นะคะโกรธอีกก็ตอกไปอีกโอ้โหหลายจุดเลยเต็มหมดเลยนะคะแล้วก็ เขา ก็จะ ค่อยๆนะคะ ค่อยๆลดตะปูลงนะเขาเห็นตะปูเยอะแยะเอ๊ะไม่ควรจะโกรธเยอะนะคะ เอ่อถ้าเป็นเช่นนั้นนะคะพ่อก็ จะ พ่อจะทำให้รู้ว่าทุกๆครั้ง นะคะลูกสามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ นะคะถ้าคิดว่าไม่โกรธแล้วให้ไปถอนตะปู ทีละตัว นะหลังจากนั้นเขาก็พยายามควบคุมอารมณ์เวลาโมโหนะให้ใจเย็นขึ้นนะคะ เอาหลักการง่ายๆของครูมนัสนันก็คือเวลาโมโหให้หายใจเข้าลึกๆนะคะครู เคยโกรธสุดๆอยู่ครั้งหนึ่งนะคะก็คือ สอนเด็กแล้วไม่ฟังแล้วโกรธโกรธนะคะแต่ตอนหลังมามานึกถึงว่าเราต้องหายใจเข้าลึกๆนะคะเพราะว่าเด็กทุกคนก็มาจากหลายพ่อหลายแม่นะคะ ในฐานะที่เราเป็นครูเราต้อง อมีสตินะคะมีสติเราจะสอนเขาด้วย ความมีสติ นะทั้งถ้ามันไม่ดีเราก็ค่อยบอกเอาเนาะ ครูรักนักเรียนทุกคนนั่นแหละนะคะบางที นึกถึงลูกนะเวลา สอนเราไม่จำไม่ฟังไม่อะไรเนี่ยนะคะ อาจจะนึกถึงว่าลูกของเราเนาะ พ่อครับผมสามารถควบคุมตัวเองอารมณ์ของตัวเองได้แล้ว พูดกำกวมนะคะเนี่ยพูดกำกวม วันแล้ววันเล่าถ้าเขารู้สึกโมโหแล้วก็ไม่ นะคะสามารถควบคุมตัวเองได้ไม่แสดงอาการออกเขาก็จะไปถอนตะปูออกนะคะจนหมด และก็ หมดพอดีใช่ไหมคะอ่าก็บอกไปบอกพ่อเขาบอกผมทำได้แล้วตอนนี้ผมถอนตะปูออกมาหมดแล้วครับพ่อนะคะ พ่อก็เออไม่พูดอะไรพ่อจูงมือเขาไปดูนะจริงหรือเปล่านะคะก็พาไปดู ทำได้ดีมากลูก ไหนลองมองกลับไปที่รั้วสินะคะ อ่าที่รั้วเป็นยังไง เด็กน้อยว่าฮะ อะไรนี่ นะคะตอนโมโหตอกตะปูแล้วก็ตอนถอนตะปูก็ไม่ได้คิดใช่ไหมคะ ฮะอะไรเนี่ย ดูสิ มีแต่อะไรคะ นักเรียนดูมีอะไรคะ มีแต่รอยนะคะ ไม่เหมือนเดิม ใช่ไหม อ่าสุดท้ายแล้วจำไว้นะคะว่าเราใช้อารมณ์ ไปแล้วเราจะเอากลับคืนมาไม่ได้นะคะทุกคนก็ ใช้อารมณ์ที่เคย มีประวัติการใช้อารมณ์เนี่ยนะคะก็ดูเป็นตัวอย่างเนาะ ครูมนัสนันก็ฝึกอารมณ์ให้ ให้ใจเย็นลงนะคะเดี๋ยวสอนช่างสอนบัญชีสอนพาณิชย์สอนเยอะมากเลยนะคะสอนเยอะมาก เด็กก็มากมายหลายคนนะคะก็จะใช้ธรรมะของพระพุทธเจ้า นะคะลดละความโกรธเนาะ อ้าว ใครใครนิทานของใครคะอ่า ดีมากเลยนะคะ เป็นนิทานที่เขียนรูปมาดีแล้วก็เล่าดี ต่อไปนะคะอวิหิงสา นะคะเล่มนี้พูดถึงเด็กหญิงฝ้ายกับ เจ้านกน้อย เป็นยังไงคะ อ่าพูดถึงฝ้ายนะคะอ่าพ่อเขาเป็นนายพรานใช่ไหมครูเดานะ อ่าพ่อกลับมาจากป่าแล้วเหรอคะนะคะพ่อบอกว่ากลับมาแล้ววันนี้ได้นกมาด้วยนะคะได้นกมาด้วยเด็กหญิงฝ้ายเห็นพ่อไปออกล่าสัตว์ยิงสัตว์ทุกวันวันนี้ได้นกมานะคะเออเกิดโอ้โหน่ารักนะคะพ่อคะหนูอยากจะเลี้ยงนกตัวนี้นะคะ อ่า เวลาเล่านิทานนักเรียนก็พยายามทำเสียงหน่อยนะคะ พอดีเสียงครูมันแก่แล้วอะเนาะ <laughs> เด็กหญิงคนนี้ได้มองเห็นนกนะคะ เห็นนกบาดเจ็บแล้วก็เห็นนกร้องไห้ด้วยนักเรียน นกร้องไห้นะคะโอ้โหเห็นน้ำตานก อืม แต่พ่อบอกว่าอะไรคะพ่อจะเอามันไปทำอาหารนะลูก พ่อคะหนูอยากเลี้ยงนก นกตัวนั้นนะคะพ่ออย่าทำมันเลยนะคะพ่อแล้วก็อ้อนวอนพ่อใช่ไหมคะ เอ้พ่อเห็นแล้วก็ นะใจอ่อนอ่ะตามใจลูกนะคะ อ่า ปรากฏว่าพ่อให้เจ้านกนะคะ อ่าเด็กหญิงก็ดีใจ นะบอกเป็นยังไงเจ้านกน้อยเจ้าหายดีแล้วสินะ เจ้านกน้อยบอกว่าขอบคุณนะ ขอบคุณนา มากิอูชื่ออะไรคะเนี่ยชื่อมากิ ไม่ได้ชื่อคนไทยด้วยนะ ขอบคุณมากินะ คงไม่ผิดนะคะเออ ฮะอะไรเนี่ยนกตัวนี้พูดได้ด้วยเหรอ ใช่ไหมเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยนอกจากจะร้องไห้แล้วร้องไห้ได้แล้วพูดได้ด้วยนกตัวเนี้ยนะคะ อ่าเธออยากจะเออพูดได้สินะคะฉันพูดได้นะ เธอต้องการอะไรเพิ่มอีกไหมเจ้านกน้อยนะคะ นากิก็พูดด้วย บอกว่าฉันอยากกลับไปหาลูกๆของฉันเขาอ่านกตัวนี้ก็บอกว่า เอ่อลูกของฉันยังเล็กมันต้องหาอาหารไปให้ลูกนะคะลูกอยู่ในรังรอนะเล่าให้นากิฟังนากิก็ย้อนไปนึกถึงครูที่เคยสอนครูมนัสนันหรือเปล่านะคะสอนธรรมะให้ฟังวันที่สิบเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะคะ ถึงหรือยังคะนักเรียนสองพันห้าร้อยห้าสิบสามยังไม่ถึงเลย <laughs> ใส่ใส่พศผิดนะคะเพราะว่านักเรียนเรียนปี หกสองนะคะ อ่านี่ครูไปยืมของหกสองมา อ่า คงจะเขียนเผื่อไว้เนาะ ก็นึกถึงธรรมะว่าอวิหิงสาคือความไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่นนะ นะคะก็คือทำตามพรหมวิหารสี่มีเมตตากรุณามุทิตาและอุเบกขา นะคะ เด็กหญิงนึกถึงคำสอนของครูก็เลย หันกลับมาดูนกน้อยก็เลยสงสารด้วยความเมตตากรุณานะคะ โชคดีนะเจ้านกน้อยนะคะก็แอบไปปล่อยนก นะคะนกก็บอกขอบคุณนะ นะขอบคุณนะ แล้วก็บินไปเลยนะคะ เจ้านกน้อยก็บินหาอาหารนะคะมาให้ลูกของมัน นะ แม่ไปหาอาหารมาให้ลูกแล้วนะจ๊ะนะ นกน้อยก็แม่จ๋าแม่จ๋าแม่จ๋าอันนี้ก็เห็นแล้วก็ เป็นไงคะ นิทานเรื่องนี้นี่สรุปให้ด้วยนะคะว่านิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความไม่เบียดเบียนตัวเองและผู้อื่นมีจิตใจเมตตา นะคะกรุณามุทิตาและอุเบกขาจะทำให้ชีวิตเรามีความสุขโดยไม่ ไม่เบียดเบียนกัน อ่าอันนี้จะ เพิ่มเติมให้นิดนึงนะคะคำว่าเบียดเบียนตนเองนักเรียนเข้าใจไหมคะ เบียดเบียนตนเองหมายความว่า <coughs> เราทำร้ายตัวเองอะนะคือร่างกายเราเนี่ยบิดามารดาเป็นผู้ให้มานะคะเราก็ควรจะรักษามันนะคะดูแลมันหน่อยนะคะไม่ใช่ไปทำร้ายทำลายร่างกายตัวเองโดยการดื่มสุรา นะคะโดยการไปกินยาลดน้ำหนัก นะคะ ก็คือ เราอาจจะทำไปโดยไม่รู้ตัวนะคะ อ่า อาจจะเป็นการอกตัญญูต่อนะคะร่างกายของตัวเองนะอุตส่าห์เกิดมา เป็นมนุษย์ได้นะคะ สำหรับพรหมวิหารสี่มีเมตตาก็ มีจิตที่จะ อา อยากให้เขาหลุดพ้นการุณาก็ไปช่วยเหลือให้เขาหลุดพ้นจากความทุกข์นั้นนะคะ มีมุทิตานะคะแล้วก็อุเบกขา นะคะ ทำตัวเป็นกลางนะ จะทำด้วยนะคะตามนี้แผนกบัญชีเขียนรูปมาสวยงามมากนะคะ อ้าวต่อไปนิทานต่อไปเป็นนิทานเรื่องฟ้าใสกับความอดทน อันนี้พูดถึงเรื่องธรรมะเรื่องขันตินะคะ ฟ้าใส อ่าอย่างเงี้ยนักเรียน ถ้าจะพูดถึงเนี่ยตัวละครให้เรียนใส่ชื่อมาเลยนะคะอย่าบอกว่าเด็กหญิงคนหนึ่งนะ ฟ้าใสเป็นเด็กที่มีความมั่นใจในตัวเอง นะคะชอบเอาแต่ใจ นะแต่ก็เป็นเด็กที่ร่าเริงอยู่นะคะ อ่าวันหนึ่ง วันหนึ่งโอเคครูให้จับกลุ่มทำรายงาน อันนี้จริงๆแล้วคนเขียนคนวาดรูปเนี่ยก็จะจำลองมาจากที่ครูให้ทำงานกลุ่มนะพอให้ทำงานกลุ่มก็จะมีปัญหาอย่างเงี้ยอ่านี่ก็คุยกันเอาเรื่องอะไรนะคะ เอาเรื่องการใช้ประโยชน์จากต้นกล้วยดีไหม คนนี้ก็บอกว่าจะทำรายงานเรื่องอะไรคุยกันกลุ่มเนี้ยคุยกัน แต่ว่าเราเราว่าปลูกถั่วงอกดีกว่าไหมก็ความคิดหลากหลาย ปลูกถั่วงอกง่ายนะอย่างเงี้ยนะคะ ปรากฏว่า อ่าฟ้าใสเนี่ยเป็นไงคะ โมโหนะคะ แล้วประโยชน์จากต้นกล้วยไม่ดีตรงไหนนะคะโมโหมากนะคะดูสิทำหน้าโกรธเลย นะคะโมโหเพื่อนๆนะเดินหนีออกมา ปรากฏว่ามาเจอครูนะคะครูก็พูดเพราะนะคะครูพูดเพราะบอกว่าเป็นอะไรจะฟ้าใส นะคะ ไม่ช่วยเพื่อนทำรายงานหรอนะคะ ฟ้าใสก็บอกว่าเพื่อนๆไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่หนูเสนอ เหมือนพวกเขาไม่อยากให้หนูอยู่ในกลุ่ม นะบางทีเราเรา คิดไปเองนะว่าเขาไม่อยากให้อยู่ในกลุ่มนะคะ อ่า แล้วครูก็ยิ้มแล้วบอกฟ้าใสว่า ทำไมล่ะเขาถึงไม่อยากให้หนูอยู่ด้วยล่ะหนูรู้ไหมคนเราทุกคนมีความคิดเป็นของตัวเอง ในการทำงานกลุ่มรวมกลุ่มครูอยากให้ทุกคน ร่วมกันเสนอความคิดเห็นเอาเสียงข้างมาก หนูอย่าเอาแต่ใจโมโหอย่าเอาแต่ใจแล้วก็ทำโมโหเพื่อนนะนะคะ อย่าเอาแต่ใจและทาโมโหเพื่อนนะลูก นะ ครูชอบพูดคำนี้เนาะ <laughs> คนเขียนก็เอาไปเขียนนะคะอ่า เสร็จเรียบร้อยบอกหนูรู้จักทศพิธราชธรรมไหมข้อที่เก้านะนะคะเพราะว่าครูสอนมาแล้วนะคะขันติใช่ไหมคะครูครูก็บอกใช่จ้ะขันติก็คือความอดทนต่ออดกลั้นต่ออาอารมณ์ทั้งปวงนะคะ เหมือนพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช กษัตราธิราชผู้ทรงขันติ ทรงขันติธรรมเป็นยอดเยี่ยมหาผู้ใดเสมอเหมือนก็ว่าไปนะคะครูก็สอนเรื่องของขันติบลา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 แต่จริงๆแล้วขันติก็เรื่องของความอดทนนะคะก็คือสอนว่าเราต้องอดทนอดอดกลั้นนะเพราะว่าเราอยู่ในสังคมคนหมู่มากเราต้องรู้จักระงับระงับนะคะสติอารมณ์ หนูต้องไปขอโทษเพื่อนๆใช่ไหมคะนะคะฟ้าใสนี่คือ <coughs> ฟังธรรมแล้วก็เกิดนะคะ เกิด ความสำนึกได้นะคะ ก็เดินไปบอกเพื่อนๆพวกเธอพวกเราขอโทษนะเราขอโทษนะนะคะเราเอาแต่ใจไม่มีความอดทนไม่ฟังความคิดเห็นของเพื่อนเลย นะคะเพื่อนๆก็บอกไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อว่าจะเอาเรื่องอะไรต่อนะ แล้วทุกคนก็ช่วยกันทำรายงานอย่างเสร็จสมบูรณ์ในกลุ่มนี้นะคะมีหกคน แต่คนทำอยู่คนเดียว นัก <laughs> เรียนทำงานกลุ่มนะคะ อ่า อย่าทำงานคนเดียวนะเพราะว่าเดี๋ยวสั่งงานเป็นกลุ่มนะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายคืออวิโรธนะ เรื่องเงินบาปนะคะนี่มีสองคนจัดทำไปสองคนนะคะ เงินบาปเป็นยังไงคะอ่าเงินบาป นะคะ อ่าหัวข้อสุดท้าย อวิโรธนะ การไม่ประพฤติผิดในธรรมะ นะคะ ไม่เอ็นเอียงไม่หวั่นไหวต่อสิ่งที่มันไม่ดี นะคะ อันนี้ตัวละครเขาบอกว่าชื่อ นายประชา นะคะ มีชื่อเสียงโด่งดังในประเทศมีเงินเยอะแยะมากมาย เยอะมากอยู่ในพุงอีกเยอะเลย นะคะ แต่นายประชาได้เงินมาจากการคอร์รัปชันติดสินบนนะคะ เพราะว่าเวลาจะทำโครงการอะไรต่างๆก็ เอาเงินนะคะ ไปให้ใต้โต๊ะนะ บอกว่าแอบแอบหน่อยนะอิอิอิอะไรประมาณนี้ อ่าพอถึงวันเกิดนะคะ วันนี้เป็นวันเกิดของนายประชา มีคนมากนะหลายตามางานกันล้นหลาม เยอะแยะมากมายเลยนะเรียน ดูคนดูคนนะคะ ดูคน นี่คือคนนะคะ แล้วก็เค้กก้อนเบลอ ขอบคุณสำหรับของขวัญนะจ๊ะนะคะ นายประชาก็กล่าว อ่าปรากฏว่าสงสัยจะกินเค้กมากไปนะ สงสัยหัวใจกำเริบ โอ้ทำไมตาลาย โอ้ยโอ้โอ้ยนะคะ โอ้เป็นลมแล้วรับที นะคะ ประชาบอกจะเป็นลมแล้วนะ ล้มแล้วนะ รับทีนะคะ อ่าวีวอวีวอนั่นแหละวีวอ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  ไอ ซี ยู ไม่ใช่ตู้เย็นนะคะ ห้อง ไอ ซี ยู นายประชาเนี่ยใส่ใส่สายอยู่นะคะเนี่ยใส่สายอยู่ สงสัยจะเป็นสายท่อช่วยหายใจอะเนาะ เนี่ยมีลำโพงเออหรือว่าเครื่องมือแพทย์เนี่ยนะคะ จงลุกขึ้นมาเถิดนายประชา เสียงยะเยือกนะคะ เอ่อลุกขึ้นมาแล้วว่าเออเมื่อกี้เสียงใคร เอ้าแล้วนั่นมันใครนะคะนั่นมันเรานอนอยู่นี่แล้วที่ยืนอยู่นี่คืออะไร โอ้ เราตายแล้วใช่ไหมนะคะประชาก็ร้องนะร้องไห้แง่แง่แง่เออ ไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่เนาะ <laughs> แง่แง่เลยเนาะ เอาก็มันเป็นนิทานเนาะเป็นการ์ตูนว่าไป ข้าคือยมทูตมารับตัวเธอไม่ใช่นะคะ ยมทูตนะคะยมทูตปรากฏกายแวบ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  ที่นี่มันคือที่ไหนล่ะนะคะนายประชาถาม อ่าแล้วก็ที่นี่มันคือที่นี่ที่ไหนมันคือที่นี่นะคะ <laughs> อ่ายมทูตบอกนี่คือนรก นะคะ พามานรก อ๋อนายประชาบอกนรกมันมีจริงเหรอ เออไม่ไม่ตลอดเวลาช่วงอายุไขเนี่ยไม่เคยเชื่อเลยว่ามีนรกนะคะ มันมีจริงๆเหรอนะ แล้วก็ยมทูตก็พาไป นี่คือบันทึกความชั่วของเจ้าบันทึกความชั่วนะคะบันทึกความชั่วความดีไม่บันทึกไงนะ มีแต่ความชั่ว ของนายประชานะคะดูหนวดนายประชานะ อ่ามีปรากฏว่าความชั่วนี่เยอะหนาตึ๊บเลย ฉ้อโกงรับสินบนนะคะอ่าเป็นไงคะ อวิโรเจ้าเนี่ยผิดอวิโรธนะนะเพราะการไม่ประพฤติผิดในธรรมะนะคะ เนี่ยผิดธรรมะให้สินบน นะคะอ่า เอาเงินไปให้เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็โอนเอ็นนะคะเห็นดีเห็นชอบ นะคะทำไม่ถูก เพราะฉะนั้นบทของคนชั่วก็คือ ลงนรกกระทะทองแดงนะคะกระทะทองแดง อันนี้กระทะทองแดงนะนักเรียนไม่ใช่ขนมครกนะคะเนี่ย <laughs> มันเล็กไปนิดนึงนะคะ อ่า เห็นไหมคะ บอกว่าร้อนเหลือเกินนะคะยิ่งกระทะร้อนกระทะเล็กๆนี่ก็ยิ่งร้อนมากนะคะ อ่า เป็น นิทานธรรมะที่สรุปได้ดี อีกเรื่องหนึ่ง นะคะ ครบแล้วนะคะเรื่องตบะ ความ เพียรพยายามอักโกธะความไม่โกรธอวิหิงสาการไม่เบียดเบียน ขันติความอดทนอวิโรธนะการไม่ ประพฤติผิดในธรรม นะคะ ครบแล้ว นะ อ้าว เมื่อครบแล้วนะคะก็ ตอนที่สองก็จบ นะคะจบลงใช้เวลาเยอะกว่าตอนที่หนึ่ง นะคะอันนี้เป็นตัวอย่างแนวทางที่นักเรียนจะต้องทำ อ่าเดี๋ยวครูจะไปแบ่งกลุ่มให้นักเรียนแล้วก็ส่งไปในไลน์กลุ่มนะคะแล้วนักเรียนจะต้องมาเล่านิทาน นะนักเรียนจะเล่าแบบไหนก็ได้แล้วแต่จะเป็นวาดภาพแล้วขึ้น PowerPoint แล้วก็แคปเสียงมา ส่งเป็นกลุ่มนะคะ อ่า คอมนะคะแผนกไหนที่ถนัดอะไรเช่น คอมพิวเตอร์ถนัดเรื่องของ การ์ตูนแอนิเมชันถ้าทำได้ก็ดีนะคะนักเรียนให้ใช้เทคโนโลยีทุกด้านเลยนะคะ อ่าอย่างเช่นครูก็ทำเรื่องของอแคปหน้าจอนะคะแคปหน้าจอสอน O โปรแกรม โอ บี เอส ก็ไม่ยากนักเรียนจะทำเหมือนครูก็ได้แล้วนักเรียนก็เอา การ์ตูนนะคะย้ำว่าขอให้ทำเองบางคนก็ไปก๊อปมาจากในในเน็ตนะคะ ก๊อปมาก็วาดไม่เหมือนเขานะคะไม่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นักเรียนเนี่ยส่วนใหญ่ให้ทำเองความคิดเองนะคะวาดไปตามจินตนาการความเข้าใจในเรื่องของธรรมะนั้นๆนะคะธรรมะเรื่องของทศพิธราชธรรมส่วนใหญ่ที่จะได้คะแนนคือนักเรียน เล่าเล่าเล่าเกี่ยวกับทศพิธราชธรรมได้ถูกต้องตามจุดประสงค์ นะคะ ว่าธรรมะข้อนั้นเขาสอนเรื่องอะไรทศพิธราชธรรมไม่ยากนะคะมีสิบข้อแต่ที่ยากคือการปลูกจิตสำนึกค่านิยมนะคะให้รู้จักการปฏิบัติในธรรมะที่ดี มันจะยากเพราะฉะนั้น นักเรียนต้องค่อยซึมซับไปด้วยการลงมือปฏิบัติเดี๋ยวครูจะแบ่งกลุ่มนะคะในไลน์กลุ่มให้นักเรียน แล้วก็ จับฉลากว่าได้ธรรมะเรื่องอะไรนะคะ อ่า ถ้าใครมีอะไรถามก็ให้ถามในไลน์กลุ่มได้เลยนะคะ วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ